ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมาเยี่ยมคุณประวิทย์นะครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมที่สวนสวนอะไรนะครับเอ่อ
สวัสดีครับ ครับ สวนอินทผลัมบ่อพลอย WDP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อิน ก็
เป็นกลุ่มผู้ก่อตั้งแรกๆของ WDP แล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนตำบลช่องด่านบ่อพลอย
ปีนี้เป็นไงครับอินทผลัมปีนี้ได้ผลดีไหมครับ
ก็ได้ผลเยอะ
อืมเกินคาด
ดีไหมก็พอพอได้
อืม
ครับ
ที่สวนนี่มีเห็นปลูกแต่เนื้อเยื่ออย่างเดียวเลยนี่ครับไม่ได้ปลูกเพาะเม็ดเลย
ครับต้นเพาะเม็ดเป็นตัวผู้ครับถ้าเป็นต้นตัวเมียก็จะเป็นเนื้อเยื่อทั้งหมด
เพาะเม็ดนี่หมายถึงเวลาที่เรามีเม็ดเราปลูกไว้พอเป็นตัวผู้เราก็เอาไว้ส่วนตัวเมียเราก็เอาทิ้ง
ครับ ใช่ครับตัวเมียไม่ได้เอาไว้
เอาไว้แต่ตัวผู้ไว้นะครับแล้วก็การผสมเกสรเราเอาตัวเกสรตัวผู้ที่เราเพาะเม็ดไว้เนี่ยมาผสมกับของเราได้เลยทั้งหมด
ได้ครับ
จริงๆไม่ซีเรียสกับเรื่องของว่าจำเป็นต้องไปซื้อตัวผู้
ต้นตัวผู้ไม่จำเป็น ครับ
ยี่ห้อไอ้พันธุ์นู้นพันธุ์นี้มาผสมกันนะ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์ตัวผู้เนื้อเยื่อมันก็จะเสถียรกว่าคือเราเราคาดคะเนหรือว่าจำนวนต้นต่อการที่เราจะผสมอะไรเงี้ยก็คือเราจำกัดได้เลยว่าสิบต่อหนึ่งหรือยี่สิบต่อหนึ่งแต่ไอ้ต้นเพาะเมล็ดเนี่ยมันไม่เสถียรบางต้นเราก็อาจจะได้เกสรน้อยบางต้นอาจจะได้เกสรเยอะ
ปีนี้ราคาดีนะครับสำหรับของอินทผลัมปีนี้
ก็ราคายังดีอยู่
ให้ทางคุณประวิทย์ได้แนะนำเพื่อนๆใครที่อยากจะปลูกอินทผลัมว่าควรจะต้องทำอย่างไรดีไม่ดียังไงนะครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็คนนำก่อนก็มีความเสี่ยงสูงคนตามหลังก็มีความเสี่ยงต่ำกว่าซึ่งมองเห็นแล้วว่าเขาทำอย่างไรทำได้แค่ไหนอันนั้นมันต้องอยู่ที่คนทำและคนปฏิบัติเราอย่าไปมองว่าโอ้ยอินทผลัมมันราคาดีราคาแพงใส่เข้าไปเยอะๆเกิดราคามันตกต่ำลงต่อเมื่อผลผลิตมันมากขึ้นราคามันตกต่ำลงเราจะมาบอกว่าโอ้ยรู้อย่างนี้ไม่ปลูกดีกว่ามันเป็นได้ทั้งทั้งดีและไม่ดีณปัจจุบันราคายังดีอยู่ถ้าไม่ดีมันอาจจะโลหนึ่งไม่ถึงร้อยบาทก็ได้ถ้าเมื่อผลผลิตมากขึ้นมันก็เป็นไปตามกลไกตลาด
ช่วงนี้มันห้าร้อยบาทมันอาจจะร่วงลงมาจนถึงร้อยบาทไม่ถึงร้อยบาทแต่ผมว่าถ้าต้นหนึ่งเนี่ยนะครับในผลผลิตต้นหนึ่ง
อืม ครับ อืม
ต้นหนึ่งตอนนี้คุณวิทย์ทำได้กี่กิโลครับ
ค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ห้าห้าสิบหกสิบกิโลเพราะว่าเรามันสวนใหญ่บางต้นมันก็อาจจะได้เจ็ดแปดสิบโลแต่บางต้นมันก็อาจจะไม่ถึง
ต้นหนึ่งห้าสิบโลโลละหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท
ห้าพัน
ห้าพันเหรอเออสิบโลโลละร้อย
ห้าพัน ครับ
ไร่หนึ่งปลูกได้กี่ต้นครับ
ไร่หนึ่งยี่ห้าต้นก็ประมาณแสนสอง
ก็ก็ดีกว่าทำนาดีกว่าปลูกอ้อยทุกอย่างนะครับก็ยังถือว่าผมว่า
เออ แต่แต่ต้นทุนการลงทุนมันสูงนะค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็สูงกว่า
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าถ้าผลผลิตต่อไร่เนี่ยครับเราได้ไร่หนึ่งเป็นแสนแต่ค่าใช้จ่ายเราก็สูง
ค่าใช้จ่ายก็สูงก็บอกไว้สำหรับคนที่คิดจะปลูกอย่าไปหวังอะไรกับมันมากก็คือเอาพอสมควรเอาเท่าที่กำลังเราทำได้ สวนผมใหญ่ก็จริงแต่ถือว่าทำมากบางครั้งมันก็มีการสูญเสียเยอะ
ครับผม
ครับถ้าทำน้อยๆดีกว่าจะได้ สูญเสียน้อย
ก็พอประมาณที่สามารถดูแลเองได้นะครับ
ครับ แต่ขอให้เป็นต้นเนื้อเยื่อเท่านั้นมันจะได้ ไม่ต้องผิดหวังทีหลังเพราะว่าต้นเพาะเมล็ดเนี่ย มันก็มีต้นดีต้นไม่ดี
เนื้อเยื่อตอนนี้ที่ปลูกอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่สวนที่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ย
บาฮีเป็นหลัก
บาฮีเป็นหลัก
ก็มีอัพเอสบ้าง
ในช่วงปีนี้ที่ผ่านมานี่ไม่ทราบว่าจุดเด่นของที่นี่เวลาตัดผลมาแล้วนะครับเราทำอย่างไรกับผลที่เราจะส่งออกตลาดคือหมายถึงในความหมายว่าเราทำสะอาดแค่ไหนเราคัดสรรอย่างไรบ้างไหมครับก่อนที่เราจะส่งไปหาลูกค้านะครับ
อืม โดยรวมส่งเข้าบริษัทผมมากกว่าเราก็จะล้างทำความสะอาดล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยครับตัดแต่ง ก็พร้อมพร้อมทานได้เลยคนที่เอาไปก็มั่นใจได้ว่าทานได้เลย
กระบวนการที่เราเราล้างเราทำอย่างไรครับกระบวนการในการทำความสะอาดก่อนที่จะบริโภคควรจะต้องทำอย่างไรดี
จริงๆแล้วโดยโดยโดยทั่วไปอินทผลัมเนี่ยพอผลแล้วก็ความสกปรกไม่มากแล้วก็เรื่องสารเคมีเราก็ไม่ได้ใช้หลังจากออกผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าระยะปลอดภัยค่อนข้างดีก็ฉีดด้วยน้ำแรงดัน แล้วก็เป่าแห้งถ้าเราไม่เป่าให้แห้งมันอับชื้นมันจะทำให้ผลมันจะสุกแล้วก็ร่วง จากก้านได้
ก็คือถ้าซื้อจากสวนนี้รับรองถึงการบริโภคปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องล้างแล้วนะครับทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผมเห็นมีการทำแปรรูปเยอะเลยนะครับทำอะไรบ้างครับในตรงนี้
อันนี้คือแปรรูปก็คือเราเอาผลที่ที่เริ่มสุกเก็บมาแล้วก็มาแปรรูปเป็นไซรัปตัวนี้ เป็นไซรัปก็ซึ่งเป็นน้ำเข้มข้นเป็นไซรัปก็คือน้ำหวานเข้มข้นซึ่งเราต้องใช้ผล ประมาณห้ากิโล เราได้หนึ่งลิตรซึ่งเราไม่มีการเจือปนเป็นน้ำของอินทผลัมซึ่งคั้นออกมาแล้วเราก็ ผ่านกระบวนการต้มต้มแล้วก็กวนจนมันเป็นแบบนี้ซึ่งความหวานก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าบิต
โอเคครับสุดยอดเลยครับนี่นะครับ ตาของเอ่อสลับอันนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองเดี๋ยววันนี้ผมจะไปพรุ่งนี้ทานกาแฟตอนเช้านะครับผมจะต้องใช้สลับนี่แน่นอนนะครับคุณประวิทย์เขาบอกว่าทุกเช้าทานกาแฟด้วย
อืม อืม
ความหวานจากสลับอันนี้นะครับยังไงผมก็ฝากนะครับว่า
อืม
อันนี้เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีสิ่งเจือปนใดๆนะครับ วันนี้
ก็จะทำให้รสชาติกาแฟดีขึ้น
ครับผมเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปลองแน่เลยพรุ่งนี้
เพราะว่า อ่าครับ
โอเคครับยังไงขอบพระคุณคุณประวิทย์นะครับ
ครับ
ก็สวัสดีนะครับกับน้องเล็กนะครับที่น้องเล็ก
ครับสวัสดีครับ
น้องเล็กให้เรามาได้มาเยี่ยมชมที่นี่ก็ขอบคุณนะครับและนี่น้องเล็กนะครับที่เป็นลูกคนเล็กของคุณพ่อที่เป็นผู้ก่อตั้ง WDP ประเทศไทยนะครับก็วันนี้เรามาเยี่ยมชมส่วนของต้นอินทผลัมที่เป็นอัพเอสอาหารนะครับเดี๋ยวให้น้องเล็กลองอธิบายนิดนึงว่ามีสวนมีอะไรบ้างนะครับ
ก็ในสวนเราจะเป็น อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยครับ หลักๆก็จะเป็นบาฮีทั้งหมดประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ส่วนอัมเอสก็ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณสัก สองร้อย ต้นได้ครับ ก็คือตรงช่วงนี้
รวมทั้งหมดเนี่ยที่นี่ก็เป็นเพาะเนื้อเยื่อประมาณกี่ต้นฮะ
ก็ เพาะเนื้อเยื่อทั้งหมดเลย ถ้าตีก็ประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเพาะเม็ดที่เราจะเอาตัวผู้เอาไว้ผสมพันธุ์แค่นั้นเองครับ ส่วนน้อยมาก
ก็ประมาณ สามพัน ต้น
ใช่ครับ ประมาณทั้งหมดน่าจะประมาณสัก สามพัน
ถือว่าเป็นสวนเพาะเนื้อเยื่อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คิดว่าครับ เขาไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วครับ
คือเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าไอ้ที่เพาะเม็ดที่เราปลูกไว้เนี่ยจริงๆ
อ่ะ
ครับ
แล้วไอ้การปลูกอินทผลัมเนี่ยเกสรตัวผู้ที่เราเอาจากเพาะเม็ดไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆมาผสมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่สวนเราเองก็จะมีทั้งตัวที่เป็นเนื้อเยื่อตัวผู้ด้วยก็มี เพราะว่าตัวที่เราเพาะเม็ดขึ้นมามันไม่พอ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเพาะเม็ดเราก็เอามาผสมทั้งหมด โดยหลักๆเราก็ผสมในบาฮีครับ ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างไม่แตกต่าง คือคล้ายๆกันเลยครับ เรียกได้ว่าว่าเหมือนกัน
ไม่มีความกังวลใจในเรื่องของตัวผู้ว่าจำเป็นต้องใช้ตัวผู้
ใช
พันธุ์นู้นพันธุ์นี้มาผสมกับ
่ไม่ ไม่ได้จำเป็นเลยครับ
ต้นเนื้อเยื่อของเราจะเป็นอัพเอสหรือจะเป็นบาฮีหรือจะเป็นโคเนซี่เราสามารถเอาตัวผู้อะไรก็ได้มาผสมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ที่สวนเราไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
จริงๆแล้วในส่วนของการผสมพันธุ์อินทผลัมในการที่จะให้เกสรมันติดกับรสชาติของอินทผลัมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมากนักกับตัวผู้ที่จะทำให้รสชาติเปลี่ยนแปลงหรือเพี้ยนดังนั้นก็เพื่อนๆนะครับที่ปลูกอินทผลัมก็ไม่ต้องกังวลใจมากเกี่ยวกับเรื่องของเกสรตัวผู้ว่าเฮ้ยเราไม่มีตัวผู้เราจะทำยังไงเราปลูกแต่ตัวเมียเอาเกสรจากไม้ประดับเกสรจากตัวผู้ที่เราปลูกเองเพาะเม็ดมาผสมได้นะครับเพียงแต่อยากจะได้เกสรที่มันมีสัดส่วนได้ดีแล้วก็เป็นเกสรที่มันค่อนข้างจะสดใหม่ๆก็น่าจะติดดีกว่าใช่ไหมครับน้องเล็ก
ครับ อืม อืม ใช่ครับ ต้องอยู่ที่การเก็บรักษา แล้วก็ปริมาณสัดส่วนที่เราผสมด้วยครับ
ส่วนใหญ่แล้วเกสรที่นี่เนี่ยผสมเราทำเองที่สวนนี้ทั้งหมดครบวงจรใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ คุณพ่อเขาจะเป็นคนทำ ก็คือ อ่า เอาเกสรตัวผู้เนี่ยครับ ก็คือมาเคาะเองเลย แล้วก็ผสมกับแป้งในปริมาณที่สัดส่วน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่ค่อนข้างเกือบจะครึ่งๆได้ครับ ใช่ครับ เพื่อให้มันติดดี
ปีนี้ก็โอเคนะครับที่ผ่านมาปีนี้ของอินทผลัมปีนี้เป็นไงครับผลตอบสนองดีไหม
ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าผลที่ตามมาก็คือเราไม่สามารถจัดการมันได้ทั้งหมดในระยะเวลาสั้นๆ เพราะฝนมันตกค่อนข้างทุกวันเลย แทบทุกวันเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นมันจะสุกเร็วและงอมเร็วมากๆ เราจัดการไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ก็คือผลผลิตเสียหายประมาณนึงใช่ครับในช่วงสองสัปดาห์หลังของเดือนที่แล้วแต่สองสัปดาห์แรกค่อนข้างดีเลยครับผลสวยทุกอย่างดีต้องระวังตอนที่ฝนตกเนี่ยครับแค่นั้นเอง
อื อืม ราคาเป็นยังไงครับราคาในปีนี้ที่ขายเป็นที่พอใจไหมครับเรื่องราคากับตลาด
ปีนี้เล็กว่าราคาค่อนข้างโอเคเลยครับอยู่ที่ที่เราหน้าสวนเราขายโลละสี่ร้อยนะครับก็คือมีคนเข้ามาซื้อเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะมีส่งออกเรียกว่าให้คนมารับราคาส่งด้วยก็ขายดีครับคนมาต่อคิวกันเยอะค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืม ตลาดหลักๆขายส่งขายปลีกหน้าร้านหรือขายตาม
ขายส่งสักประมาณแปดสิบครับเพราะว่าเราขายปลีกเนี่ยเราทำไม่ทันปริมาณคนเราน้อยไปเครื่องมือเรายังไม่พร้อมเราไม่ได้วางแผนเรื่องการขายปลีกสักเท่าไหร่แล้วมันค่อนข้างเร็วครับเราขายปลีกไม่ค่อยทัน
แล้ว แล้วไปขายในสรรพสินค้าบ้างไหมครับ
มีครับมีในห้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมีในอ่าแม็กแวลูก็มี ใช่ครับ ก็คือจริงๆเราจะไปวางตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วเราก็วางข้างบนเรียงเลยแล้วก็ค่อยๆฉีดให้มันทั่ว
อืม
พอฉีดให้มันทั่วเสร็จครับเราก็เอามาล้างเรียกว่าเป็นเป็นน้ำยาดิดดอบอะครับของแอมเวย์เขาเคลมว่ามันไว้ล้างขวดนมเด็กได้มันค่อนข้างปลอดภัยก็เลยเอามาผสมกับน้ำแล้วก็ชุบล้างอีกทีหนึ่ง พอล้างเสร็จปุ๊บเราก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ใช้ตัวเป่าลมอะครับเป่าแห้ง
อืม ล้างสองน้ำ
สองน้ำ
ฉีดฉีดด้วยด้วยเครื่องเครื่องจอมเอ่อ
อ่าฉีดทีหนึ่ง แล้วก็ชุบด้วยน้ำยาดิดดอกของแอมเวย์ทีหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
เครื่องยา แล้วก็มา ล้างน้ำเปล่า
อืม
ใช่
แล้วก็มาเป่า
แล้วก็มาเป่า
ให้แห้ง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าอินทผลัมมันไม่แห้งมันโดนน้ำอ่ะมันจะเน่ามันจะงอม ใช่เราก็เลยมาเป่าให้แห้งหมดเลย แล้วพอเป่าแห้งเสร็จปุ๊บครับเราก็จะเอามาคัดอย่างที่เราส่งไปหรือว่าที่เราขายไปอะครับเราก็จะเอามาคัดเอาลูกนิ่มลูกสุกลูกเขียวลูกงอมลูกอะไรพวกนี้ออกให้มันเหลือแต่ลูกเหลืองที่มันกรอบที่มันไม่สุกงอม ใช่ครับเพราะว่าเราส่งไปอ่ะคนที่กินเขาจะได้ผลที่มันโอเคใช่เราก็จะคัดคุณภาพแล้วพวกผลพวกนั้นเราก็จะเอามาแปรรูปอีกทีหนึ่ง
เราแสดงว่าผลที่เรา
ใช่
ถ้าลูกค้ามาซื้อจากเราไปทานเนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดแล้วไม่จำเป็นต้องล้างเพราะว่าเราล้างทำความสะอาดได้ดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องเลยครับทานได้เลย ใช่
นะครับแล้วผลที่เราจากที่คัดออกมาเรายังแปรรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผลที่เราคัดออกมาเราก็จะมาแปรรู ก็จริงๆเราสามารถผลลูกร่วงนะครับ ที่ขณะที่เราเป่าน้ำหรือว่าเป่าลมก็แล้วแต่ที่มันเป็นลูกร่วงแต่ยังดีอยู่เราก็มาแพ็คในกล่องขายแต่ก็ขายราคาที่มันถูกลงมาด้วย แล้วก็ส่วนที่เหลือที่มันค่อนข้างงอมแล้วสุกแล้ว แต่ยังไม่ถึงขั้นเน่านะครับ เราก็จะเอามาทำเป็นน้ำไซรัปเราก็จะเอามาผ่าลูกเอาเม็ดออก แล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็บดบดเสร็จแล้วเราก็มาต้มกรองน้ำออกมา แล้วก็เอาน้ำที่กรองมาเนี่ยครับ เอามาเคี่ยว
กลิ่นหอมมากเลยครับเนี่ยครับกำลังเคี่ยวอยู่นะครับ
ครับ เราใช้เวลาเคี่ยวทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมง เพื่อให้ได้น้ำไซรัปที่มันเข้มข้นออกมา
อย่างเนี้ยอย่างถ้าเราใส่เนี่ยมันจะมันจะเหลือนะเหลือเป็นไซรัปสักกี่ลิตรครับเนี่ย
จากผลตอนแรกมาประมาณ ห้า กิโลนะครับ เราก็เอาไปผ่า เราก็เอาไปต้มทำอะไรก็แล้วแต่รวมออกมาทุกอย่างจนเป็นน้ำไซรัปนะครับ จะได้แค่ประมาณกิโลเดียว จาก ห้า กิโลเหลือกิโลเดียวครับ
ก็เหลือหนึ่งในห้า
เป็นความหวานเข้มข้นมาก
อ่าเมื่อกี้ลองชิมนะครับก็โอเครสชาติอร่อยมากเลยครับนะครับไซรัปจากที่นี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นไซรัปที่เราใช้เวลาเคี่ยวกว่า ห้า ชั่วโมง แล้วก็รวมเวลาต้มเวลาทำความสะอาดทุกอย่างครับ ประมาณเกือบ สิบ ชั่วโมง จนออกมาเป็นน้ำแบบนี้ครับ จาก ห้า กิโลเหลือแค่กิโลเดียว อันนี้คือความหวานเข้มข้นเราวัดกันอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์บริกได้ครับ ใช่ ก็สามารถเอาไปทานกับขนมปังได้ เอาไปทานกับพวกของหวานทั้งหลายแหล่ได้ แทนน้ำผึ้ง แทนน้ำตาล แทนน้ำหวานได้เลยครับ ใช่ แล้วไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม ไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น ความสดความหวานจากอินทผลัมล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ